Three, two, one, zero. Plus.
यह भीमकाय रॉकेट आसमान को चीरते हुए।
วินาทีที่ยานอวกาศจันทรายาน สาม ลงจอดบนพื้นผิวขั้วใต้ของดวงจันทร์ได้สำเร็จ อินเดียก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในมหาอำนาจด้านอวกาศเทียบเคียงกับสหรัฐ จีน และรัสเซีย ที่สำคัญครับ อินเดียใช้เงินเพียง เจ็ดสิบสี่จุดหก ล้านดอลลาร์ในการสร้างยานอวกาศจันทรายาน สาม หรือว่าน้อยกว่าทุนสร้างภาพยนตร์เรื่อง Interstellar ที่ใช้เงินกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์เสียอีก ความสำเร็จครั้งนี้ของอินเดียเกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งที่ก่อนหน้านี้หลายประเทศต่างล้มเหลวในการพยายามลงจอดที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์ และบริเวณนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่ มนุษย์ถึงอยากได้ดันด้นไป ติดตามทั้งหมดได้ในรายการ Key Message ครับ
All this was being done for the first time. The flight itself, Cosmovision, the pictures of the stellar space.
หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงการแข่งขันระหว่างอเมริกาและสหภาพโซเวียตในรูปแบบของสงครามเย็นก็เปิดฉากขึ้น และหนึ่งในการแข่งขันที่ดุเดือดเชือดเฉือนแบบไม่มีใครยอมใคร ก็คือการแข่งขันด้านอวกาศ หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สหภาพโซเวียตได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ด้วยการเป็นชาติแรกที่สามารถส่งดาวเทียมสปุตนิกหนึ่งขึ้นไปสู่วงโคจรโลก และในปีเดียวกันก็ส่งยานอวกาศสปุตนิกสองพร้อมสุนัขชื่อไลกาขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศโลกอีก การแข่งขันชิงดีชิงเด่นด้านอวกาศระหว่างสองมหาอำนาจโลกก็เริ่มต้นขึ้นทันทีครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด สหรัฐเริ่มเคลื่อนไหวด้วยการตั้งองค์กรบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือว่า นาซา เพื่อพัฒนาและวางโครงสร้างการวิจัยและปฏิบัติการด้านอวกาศ แต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โซเวียตได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งครับ เมื่อสามารถส่งยูริกาการินออกสู่อวกาศได้สำเร็จ ด้วยเหตุนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีก็ได้ประกาศให้ชาวอเมริกันทราบว่าเราเลือกไปดวงจันทร์และจะไปให้ได้ในทศวรรษนี้ รัฐบาลสหรัฐทุ่มเททรัพยากรไปกับโครงการอวกาศที่เรียกว่าโครงการอพอลโลเป็นจำนวนมหาศาลครับ แต่ระหว่างการทดสอบยานอพอลโลหนึ่งกลับจบลงด้วยความสูญเสียอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ศึกการแข่งขันด้านอวกาศระหว่างสหรัฐกับโซเวียตก็ดำเนินเรื่อยมาจนกระทั่งรอยเท้าแรกของมนุษยชาติได้ถูกประทับลงบนพื้นผิวของดวงจันทร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้โครงการอพอลโล สิบเอ็ด สำหรับรัฐบาลสหรัฐแล้วความสำเร็จในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจและแสนยานุภาพที่ตนมีอยู่ให้ออกไปสู่สายตาชาวโลก แต่สำหรับมนุษยชาติเหตุการณ์นี้ได้ถูกจารึกว่าเปลี่ยนโฉมหน้าของประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาล หลังจากนั้นทั้งสหรัฐและสหภาพโซเวียตก็ได้พักยกการแข่งขันกันชั่วคราวและหันมาร่วมกันในโครงการทดสอบอพอลโลโซยุสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สถานการณ์การแข่งขันทางอวกาศของทั้งสองชาติก็เริ่มผ่อนคลายลงเรื่อยๆและถือว่าสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด การพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของสองมหาอำนาจยุคสงครามเย็นถือเป็นการต่อยอดเทคโนโลยีหลายด้านที่เราใช้อยู่กันจนถึงปัจจุบันนี้ครับ และถึงการแข่งขันของทั้งสองชาติจะจบลงแต่ก็ได้สร้างแรงกระตุ้นให้หลายประเทศอยากก้าวขึ้นมามีบทบาทต่อการพัฒนาด้านเทคโนโลยีอวกาศมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประเทศในฝั่งสหภาพยุโรปอย่างเยอรมนีและฝรั่งเศสหรือว่าฝั่งเอเชียก็มีจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้และอินเดียที่วันนี้กำลังถูกจับตามองเป็นพิเศษ หลังจากช่วงสงครามเย็นเป็นต้นมาเราได้รู้ว่ามีเพียงแค่สามประเทศเท่านั้นครับที่เคยส่งเทคโนโลยีของตัวเองไปลงจอดที่ดวงจันทร์ได้สำเร็จ เริ่มด้วยสหภาพโซเวียตที่ส่งลูน่าเก้าและลูน่าสิบไปดวงจันทร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ตามด้วยอพอลโล สิบเอ็ด ของสหรัฐอเมริกาและดวงจันทร์ก็ไม่ได้อยู่ในความสนใจนานถึง สามสิบเจ็ด ปี ก่อนที่จีนจะส่งยานอวกาศฉางเอ๋อสามลงจอดได้สำเร็จเมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งทั้งหมดลงจอดอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรของดวงจันทร์หรือว่าพูดอีกอย่างก็คือยังไม่เคยมีประเทศใดลงจอดบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ได้มาก่อน ตอนนี้หลายชาติที่มองดูความสำเร็จครั้งที่ผ่านๆมาก็เริ่มมองไกลไปกว่านั้นครับ พวกเขาไม่ต้องการแค่ลงจอดบริเวณเดิมอีกต่อไปแต่ต้องการลงจอดที่ขั้วใต้ดวงจันทร์บริเวณที่นักวิทยาศาสตร์คาดเดาไปในทางเดียวกันว่าอาจจะมีน้ำซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่าและหายากมากที่สุดซ่อนอยู่ เมื่อพูดถึงน้ำบนดวงจันทร์หลายสิบปีก่อนนักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อครับว่าดวงจันทร์ไม่มีน้ำความเป็นไปได้ที่มนุษย์จะสามารถตั้งถิ่นฐานอยู่บนนั้นจึงเท่ากับศูนย์เพราะว่าน้ำคือทุกอย่างของมนุษย์ทั้งการเป็นออกซิเจนการใช้เป็นสารหล่อเย็นหรือเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงจรวดยานอวกาศเครื่องขุดเจาะแร่ธาตุรวมถึงเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับสร้างอาณานิคมของมนุษย์ในพื้นที่นอกโลกด้วย แต่ทว่าเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆความเชื่อว่าดวงจันทร์ไม่มีน้ำก็ถูกโต้แย้งมากขึ้นครับเช่นเมื่อปี สองพันแปด นักวิจัยของมหาวิทยาลัยบราวน์ศึกษาตัวอย่างที่นักบินอวกาศเก็บมาจากดวงจันทร์และก็พบครับว่าในตัวอย่างนั้นมีไฮโดรเจนซึ่งเป็นส่วนประกอบของน้ำอยู่ด้วย หลังจากนั้นยานอวกาศจันทรายานหนึ่งขององค์การวิจัยอวกาศอินเดียหรือว่า ไอ เอส อาร์ โอ ก็ตรวจพบน้ำบนพื้นผิวของดวงจันทร์ Planetary Society องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ทำการวิจัยด้านอวกาศ วิเคราะห์ความน่าจะเป็นจากข้อมูลที่ยานจันทรายานหนึ่งได้มานะครับ ทำให้คาดการณ์ว่าขั้วใต้ของดวงจันทร์อาจจะมีน้ำแข็งมากกว่า หกร้อย ล้านตัน คิดเป็นปริมาณน้ำมหาศาล มากพอที่จะเติมสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกได้มากถึง สองแสนสี่หมื่น สระ ข้อมูลนี้สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่ยานสำรวจของนาซาพุ่งชนบริเวณขั้วใต้ดวงจันทร์ จนทำให้เกิดการตรวจพบไฮโดรเจนในเศษดิน ประกอบกับการเปิดเผยข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์ดาราศาสตร์อินฟราเรดในชั้นบรรยากาศสตราโทสเฟียร์ที่ทำให้แน่ใจว่า พื้นผิวขั้วใต้ของดวงจันทร์อาจจะมีปริมาณน้ำมากกว่า สิบสอง ออนซ์ต่อดินบนดวงจันทร์ทุกหนึ่งลูกบาศก์เมตร และในปี สองพันยี่สิบ นาซาได้ยืนยันซ้ำอีกครั้งครับว่ามีแหล่งน้ำอยู่บนดวงจันทร์จริง นอกจากนี้การเอียงของดวงจันทร์ส่งผลให้บริเวณขั้วใต้มักไม่ค่อยมีแสงสว่าง มีแค่ยอดเขาสูงในอาณาบริเวณเท่านั้นที่จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ พื้นที่ที่อยู่ต่ำมากจะถูกปกคลุมด้วยเงามืดอย่างถาวร ทำให้มีอุณหภูมิต่ำติดลบ สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส การวิเคราะห์นี้เป็นการการันตีครับว่าขั้วใต้ดวงจันทร์เป็นสถานที่ที่เหมาะสมต่อการเกิดน้ำแข็ง หากมีโมเลกุลของน้ำอยู่ในเขตเงามืดอย่างถาวร น้ำจะถูกแช่แข็งทันที ความเย็นระดับนี้เย็นเกินกว่าโมเลกุลจะระเหยออกมาได้ ส่งผลให้ปริมาณน้ำผสมกับดิน และกระบวนการดังกล่าวทำให้เกิดช่องน้ำขนาดใหญ่บริเวณขั้วใต้ดวงจันทร์ อีกหนึ่งความน่าสนใจของการคาดการณ์ว่าอาจจะมีน้ำอยู่ที่ขั้วใต้ดวงจันทร์ คือหากมนุษย์พบน้ำแล้วเริ่มตั้งศูนย์วิจัย ศูนย์แห่งนั้นจะเป็นฐานสำคัญของมนุษย์ เป็นจุดให้นักบินอวกาศสามารถพักการเดินทางจากโลกมาดวงจันทร์ แล้วค่อยมุ่งหน้าต่อจากดวงจันทร์ไปยังดาวอังคาร เมื่อทฤษฎีที่ว่าขั้วใต้ดวงจันทร์มีน้ำ ลบล้างความเชื่อเดิมที่ว่าดวงจันทร์มีแต่ความแห้งแล้ง หลายชาติได้พยายามส่งยานไปยังขั้วใต้ดวงจันทร์เพื่อสำรวจพื้นที่ดังกล่าว แต่ก็ประสบกับความล้มเหลวเรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า ที่บริษัทการบินอวกาศเอกชนสัญชาติอิสราเอล SpaceIL ได้บรรทุกยานอวกาศไร้คนขับ Beresheet ไปกับจรวด Falcon เก้า ของบริษัท SpaceX โดยตั้งมั่นว่าจะเป็นยานลำแรกของประเทศที่สามารถไปถึงดวงจันทร์ได้ แต่ก็มีรายงานว่าระหว่างลงจอดเกิดข้อผิดพลาดด้านระบบเครื่องยนต์จนยานหยุดทำงาน ทำให้ไม่สามารถลงจอดบนดวงจันทร์ตามที่หวังไว้ได้ ต่อมาช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันสิบเก้า องค์การวิจัยอวกาศอินเดียส่งยานจันทรายานสอง ที่ใช้งบประมาณกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐออกสู่อวกาศ โดยมีจุดประสงค์หลักคือการค้นหาแร่ธาตุและน้ำบนดวงจันทร์ ภารกิจนี้ติดขัดตั้งแต่เริ่มครับ เนื่องจากในวันขึ้นบินก๊าซฮีเลียมเกิดรั่วออกจากเครื่องยนต์ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนที่จะปล่อยยาน จึงต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์เพื่อซ่อมแซมข้อผิดพลาดดังกล่าว พอยานขึ้นสู่อวกาศและอยู่ในวิถีโคจร ขณะกำลังเตรียมลงจอดใกล้ขั้วใต้ดวงจันทร์ด้วยระยะห่างเพียง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร จันทรายานสองกลับขาดการติดต่อ จนสุดท้ายก็ลงจอดไม่สำเร็จ ขณะที่ปี สองพันยี่สิบสอง iSpace บริษัทสตาร์ทอัพด้านอวกาศสัญชาติญี่ปุ่น ได้ประกาศโปรเจกต์การส่งยานอวกาศ ฮาคุโตะ อาร์มิชชั่น วัน หรือว่า เอ็ม วัน เพื่อลงจอดบนดวงจันทร์ โดยยานจะถูกส่งไปด้วยจรวด Falcon เก้า แต่ iSpace เพิ่งออกมายืนยันครับว่า หลังผ่านพ้นกำหนดการลงจอดไป ยี่สิบห้า นาที ทางบริษัทไม่สามารถติดต่อกับยาน เอ็ม วัน จึงคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ระหว่างกำลังจะลงจอดบนดวงจันทร์ ยานกระแทกกับพื้นผิวของดวงจันทร์ และเป็นอีกหนึ่งครั้งที่มนุษย์ประสบกับความล้มเหลว เมื่อเดือนสิงหาคมที่เพิ่งผ่านมานี้เองครับ รัสเซียก็พยายามนำยานลูน่า ยี่สิบห้า ลงจอดบนขั้วใต้ของดวงจันทร์ ซึ่งถือเป็นแผนการส่งยานอวกาศไปดวงจันทร์อีกครั้งในรอบ สี่สิบเจ็ด ปี ก่อนที่ส่วนควบคุมภาคพื้นโลก รอสคอสมอส จะแจ้งว่าขาดการติดต่อกับยานอวกาศ และสุดท้ายลูน่า ยี่สิบห้า พุ่งชนพื้นผิวดวงจันทร์ และไม่สามารถทำภารกิจที่ตั้งไว้ให้สำเร็จได้ ในขณะที่หลายชาติพยายามจะไปให้ถึงดวงจันทร์ ด้วยความหวังเพียงแค่ลงจอดด้วยดี แต่เวลานี้อินเดียได้ล้ำหน้าหลายชาติไปอีกขั้นครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถส่งยานอวกาศของตัวเองไปจอดบนขั้วใต้ของดวงจันทร์ได้สำเร็จ ยานอวกาศจันทรายานสาม ถูกส่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนเคลื่อนตัวตามวงโคจรโลก สิบ วัน และเข้าสู่วงโคจรรอบดวงจันทร์ ต่อมา ยี่สิบสาม สิงหาคม เคศรีวัน อดีตประธานองค์การอวกาศอินเดีย ระบุครับว่า ยานจันทรายานสาม ส่งภาพถ่ายกลับไปยังภาคพื้นโลก ซึ่งถือเป็นการยืนยันว่ายานสามารถลงจอดบนขั้วใต้ดวงจันทร์ได้แล้ว ส่งผลให้อินเดียกลายเป็นชาติแรกของโลกที่ลงจอดบนพื้นที่ดังกล่าวได้สำเร็จ วินาทีที่ยานลงจอดสำเร็จ ทีมงานทั้งหมดในห้องควบคุมภารกิจต่างปรบมือโห่ร้อง เฉลิมฉลองความสำเร็จไปพร้อมกับประชาชนอินเดียจำนวนมากที่ออกมาร้องเล่นเต้นรำบนถนน ความสำเร็จครั้งนี้ถูกถ่ายทอดสดคู่กับแถลงการณ์ของนเรนทราโมดี ที่ติดภารกิจเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มบริกที่อยู่แอฟริกาใต้ โมดีประกาศก้องครับว่าอินเดียอยู่บนดวงจันทร์แล้ว นี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของอินเดียเท่านั้น แต่ว่าเป็นความสำเร็จของมนุษยชาติทั้งมวล พร้อมกับประกาศจะพยายามผลักดันให้ประเทศอื่นๆ สานต่อภารกิจด้านอวกาศของตัวเอง นักวิจัยที่ทำงานในองค์การอวกาศยุโรปกล่าวถึงสิ่งที่อินเดียทำได้ว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษย์เลยครับ เพราะว่าขั้นตอนยากที่สุดของภารกิจนี้คือการลงจอด แต่จันทรายานสามของอินเดียสามารถผ่านช่วงที่ยากที่สุดไปได้ หลังนำยานลงจอดที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์ สิ่งที่ทีมนักบินต้องทำก็คือการเก็บตัวอย่างบนพื้นผิว ภายในยานจันทรายานสามมียานลงจอดที่ชื่อว่าวิกรม ซึ่งจะจอดอยู่กับที่และก็ติดตั้งอุปกรณ์ไว้หลายอย่างครับ เช่น เครื่องตรวจจับอุณหภูมิความร้อนภาคพื้นผิว เครื่องตรวจจับแผ่นดินไหว เพื่อวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างเปลือกโลกและเปลือกดวงจันทร์ เครื่องตรวจจับบรรยากาศไปจนถึงกระจกสะท้อนเลเซอร์บนดาวอังคาร นอกจากวิกรมยังมียานพาหนะเรนเดอร์หกล้อ หนัก ยี่สิบหก กิโลกรัม ชื่อปรัชญาน ที่จะขับเคลื่อนไปตามพื้นผิวดวงจันทร์เพื่อบันทึกภาพและวิดีโอ สำรวจและเก็บตัวอย่างเพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบแร่ธาตุดวงจันทร์ โดยทั้งหมดจะใช้เวลาสำรวจประมาณ สอง สัปดาห์ หลังสำรวจเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ รถสำรวจปรัชญานได้วิเคราะห์ดินพื้นผิวดวงจันทร์ และพบองค์ประกอบของธาตุมากมายครับ เช่นซัลเฟอร์ อลูมิเนียม แคลเซียม เหล็ก และออกซิเจน แต่ยังไม่ได้ตรวจพบไฮโดรเจน ซึ่งจะเป็นหลักฐานเชื่อมโยงไปยังน้ำแข็ง ทางด้านองค์การวิจัยอวกาศอินเดียระบุครับว่าการตรวจสอบอย่างละเอียดเกี่ยวกับการมีอยู่ของไฮโดรเจนกำลังดำเนินการอยู่ ความพยายามทั้งหมดนี้เกิดขึ้นด้วยความหวังว่ามนุษย์จะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดมากมาย และสร้างอารยธรรมบนดวงจันทร์ได้สักวันหนึ่ง อินเดียยังไม่ใช่ประเทศเดียวที่หวังจะพิชิตดวงจันทร์นะครับ หลายประเทศวางแผนจะดำเนินภารกิจดวงจันทร์เช่นกัน เช่น โครงการอาร์ทิมิสของ นาซา ที่มีประเทศร่วมลงนามในข้อตกลงมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ชาติ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือการพามนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ ไปจนถึงแผนการตั้งศูนย์บนดวงจันทร์ รวมถึงภารกิจไวเปอร์ ที่หวังจะใช้โรเวอร์สำรวจขั้วใต้ดวงจันทร์ภายใน หนึ่งร้อย วัน ส่วนอีกชาติมหาอำนาจอย่างจีนก็วางแผนไว้น่าสนใจไม่แพ้กันครับ เพราะว่าหน่วยงานอวกาศจีนมีกำหนดการส่งยานอวกาศฉางเอ๋อหกไปดวงจันทร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ และต่อด้วยการส่งยานฉางเอ๋อเจ็ดในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อสำรวจพื้นที่อื่นๆต่อทันที การลงจอดอย่างสวยงามที่ขั้วใต้ดวงจันทร์ของจันทรายานสาม ทำให้โลกหันเหเข้าสู่ยุคที่มหาอำนาจแข่งขันกันด้วยเทคโนโลยีด้านอวกาศอีกครั้ง ไม่แน่ว่าเร็วๆนี้เราอาจได้เห็นประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถจอดยานบนดวงจันทร์เป็นลำดับที่ห้า หรือว่าได้เห็นยานลำที่สองต่อจากอินเดียที่สามารถเข้าไปสำรวจขั้วใต้ของดวงจันทร์ก็เป็นได้ครับ แต่ว่าตอนนี้อินเดียขอเดินหน้าต่อโดยการเพิ่งจะประกาศออกมาว่า จะส่งยานอวกาศไปดวงอาทิตย์ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ